สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองคุยหาประเด็นที่น่าสนใจกันนะครับ จากเอกสารสาระสังเคราะห์งานวิจัยในชั้นเรียน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนฉือจี้เชียงใหม่ คือเป็นการรวบรวมงานวิจัยที่ครูครูแล้วก็บุคลากรของโรงเรียนเขาทำขึ้นในปีการศึกษาที่ผ่านมา เหมือนเปิดหน้าต่างดูนิดนึงนะครับว่าในห้องเรียนจริง ๆ เนี่ยเขากำลังทดลองกำลังพัฒนาอะไรกันอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนเอ่อภาพ snapshot ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ารวบรวมงานวิจัยจากเอ่อแทบจะทุกระดับชั้นเลย ตั้งแต่ปฐมวัยไปจนถึงมัธยมปลายเลยค่ะ แล้วก็ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เลยก็ว่าได้นะคะ รวมถึงพวกงานสนับสนุนอื่น ๆ ในโรงเรียนด้วย มันสะท้อนความพยายามมาก ๆ ค่ะ ในการพัฒนาการเรียนการสอนจากคนหน้างานจริง ๆ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาหัวใจสำคัญออกมาเนาะไม่ใช่แค่ว่าเขาทำเรื่องอะไรกันบ้าง แต่เอ่อเขาใช้นวัตกรรมแบบไหน แล้วเจอปัญหาอะไรที่น่าสนใจ หรือว่าต้องการการสนับสนุนด้านไหนเป็นพิเศษบ้างไหม เพื่อให้เห็นภาพรวมการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาจากข้างในจริง ๆ ครับผม
ค่ะ สิ่งที่แบบว่าโดดเด่นมาก ๆ อย่างแรกเลยนะคะ คือความหลากหลายของหัวข้อค่ะ มีตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมาก ๆ เลย อย่างเช่น การพัฒนาการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ไปจนถึงภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แต่ที่น่าทึ่งคือเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ ยังลงลึกไปถึงทักษะที่มันเฉพาะทางมาก ๆ ด้วย
เฉพาะทางนี่ระดับไหนครับ พอจะยกตัวอย่างที่เอ่อน่าสนใจให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็มีตั้งแต่เรื่องกีฬาอย่างเช่น มวยไทย เทเบิลเทนนิส วอลเลย์บอล บาสเกตบอล หรือแม้แต่นาฏศิลป์อย่างรำวงมาตรผานก็มีค่ะ ศิลปะก็มีการสอนวาดภาพทัศนียภาพ แต่ที่เอ่อดิฉันคิดว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเลยนะคะ คือการหยิบทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาใช้จริงจัง อย่างการสอนเรื่องการคิดเชิงคำนวณ หรือว่าการเขียนโปรแกรมด้วย PictoBlox นะคะ
อ๋อ PictoBlox
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือแบบบล็อกภาพที่ช่วยให้เด็กๆเรียน coding ได้ง่ายขึ้น
เข้าใจครับ เหมือนเป็นการปูพื้นฐานที่ดีเลยนะครับ แล้วมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเอ่อ เอ ไอ ด้วยใช่ไหมครับ ผมเห็นแวบๆในเอกสาร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีการทดลองใช้ เอ ไอ ช่วยสอนพูดภาษาอังกฤษด้วยอย่างตัว อี ดี เอส ดี วาย Coach เอ ไอ ซึ่งมันเหมือนเป็นโค้ช เอ ไอ ส่วนตัวเลย อันนี้น่าสนใจมาก ๆ ว่าผลจริง ๆ เป็นยังไงนะคะ แต่ในภาพรวมก็คือเขาใช้นวัตกรรมหลากหลายรูปแบบมาก ๆ ค่ะ ตั้งแต่สื่อที่ทำมือเอง เกมง่าย ๆ อย่างบันไดงู อักษรไขว้บิงโก
ครับผม
ไปจนถึงเทคนิคการสอนสมัยใหม่ เช่น ซี แอล ไอ แอล ห้า อี หรือ STEM ที่เราคุ้นเคยกันดี
STEM นี่คือที่บูรณาการวิทย์คณิตเทคโนโลยีวิศวะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการใช้แพลตฟอร์มเทคโนโลยีอย่าง จี เอช พี TikTok Google Classroom หรือแม้แต่พอดแคสต์ก็มีค่ะ
โห การใช้ TikTok นี่ก็น่าสนใจนะครับ ปกติเราจะเห็นใช้เพื่อความบันเทิงซะมากกว่า แต่พอนำมาใช้ในการศึกษา มันก็สะท้อนการปรับตัวให้เข้ากับความสนใจของเด็กรุ่นใหม่มากๆเลยนะครับ แต่ว่าการนำนวัตกรรมเหล่านี้มาใช้จริงเนี่ยมันราบรื่นเสมอไปไหมครับ มีความท้าทายอะไรที่แบบเด่นชัดๆ บ้างไหมครับ จากงานวิจัยเหล่านี้
นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือแม้งานวิจัยส่วนใหญ่จะบอกว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะคะ แต่ว่าเกือบทุกเรื่องเลยพูดถึงข้อจำกัดเรื่องเวลา เป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ทั้งเวลาที่ครูต้องแบ่งมาทำวิจัยเอ่อนอกเหนือจากงานสอนปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาที่จำกัดในการทำกิจกรรมกับนักเรียน หรือบางทีก็มีกิจกรรมอื่น ๆ ของโรงเรียนเข้ามาแทรกอีกทำให้การทดลองหรือว่าการเก็บข้อมูลอาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควรจะเป็นค่ะ
อืมครับ นอกจากเรื่องเวลาแล้วมีประเด็นอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่เป็นความท้าทาย
อีกเรื่องที่พูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะคะ คือทักษะด้านการทำวิจัยของตัวคุณครูเองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างแล้วก็การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวิจัย หลาย ๆ ท่านก็สะท้อนว่าต้องการคำปรึกษา หรือว่าการอบรมเพิ่มเติมในเรื่องนี้ รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ แล้วก็การเขียนรายงานวิจัยให้ได้มาตรฐานด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับ แล้วในฝั่งของตัวนักเรียนเอง หรือว่าบริบทในห้องเรียนล่ะครับ มีปัญหาเฉพาะเจาะจงอะไรที่เกิดขึ้นบ้างไหม
มีค่ะ มีอย่างเช่น บางงานวิจัยก็พบว่าเด็กในกลุ่มตัวอย่างมีความแตกต่างกันมาก ในการเรียนรู้ทำให้เอ่อวิธีสอนหรือนวัตกรรมแบบเดียว อาจจะยังไม่ได้ผลดีกับทุกคนเท่ากัน หรือบางครั้งนักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือเต็มที่เท่าไหร่ หรือว่าขาดเรียนบ่อย อันนี้ก็จะทำให้เก็บข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนตามแผนที่วางไว้แต่แรก บางกรณีผู้วิจัยเองก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองอาจจะยังขาดทักษะหรือประสบการณ์ในการสร้างสื่อที่มันดึงดูดใจพอ หรือว่าการออกแบบกระบวนการวิจัยที่อาจจะยังไม่รัดกุมพอทำให้ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะยังไม่ชัดเจนอย่างที่คาดหวังไว้ค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ แต่ภาพรวมที่เห็นจากข้อมูลชุดนี้คือ พลังของคนหน้างานจริง ๆ นะครับ คือครูและบุคลากรที่โรงเรียนฉือจี้เชียงใหม่เนี่ยเขาไม่ได้รอ แต่เขาลงมือทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาที่เจอจริง ๆ พัฒนาการสอนของตัวเองอย่างจริงจังมากๆ มีความพยายามที่หลากหลาย และก็น่าชื่นชมมากครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นการพัฒนาจากฐานรากที่แท้จริงเลยค่ะ แม้จะมีข้อจำกัดเรื่องเวลา ทรัพยากรหรือว่าทักษะบางด้าน แต่การที่เอ่อเกือบทุกโครงการสามารถสรุปได้ว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะคะ มันก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น แล้วก็ศักยภาพที่น่าสนใจมากๆทีเดียวค่ะ
ครับ และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันทิ้งคำถามอะไรไว้ให้เราหรือผู้ฟังได้คิดต่อกันบ้างครับ
อืมคำถามสำคัญที่ผุดขึ้นมาในใจเลยนะคะ ก็คือว่าการที่ครูในโรงเรียนหนึ่งเนี่ยลุกขึ้นมาทำวิจัยเพื่อพัฒนาการทำงานของตัวเองได้มากมายขนาดนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพในการสร้างนวัตกรรมการศึกษาจากระดับปฏิบัติการจริง ๆ บ้าง แล้วเราจะออกแบบระบบสนับสนุนแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาการพัฒนาทักษะหรือว่าการแบ่งปันความรู้ ที่จะช่วยให้ความพยายามดีๆ แบบนี้ เอ่อไม่เพียงแค่เกิดขึ้นนะคะ แต่ยังสามารถเติบโต ขยายผลแล้วก็ยั่งยืนต่อไปได้ในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ อันนี้น่าคิดต่อมากๆ